พี่น้องตอนนี้ก็9 โมงกว่าแล้วแต่ว่าแดดแห้งกว่ามันเที่ยง กำลังอันขุดอันกล้าหญ้าไปสามเขาพะนะมื้อนี้ มาแต่สวนยางเด้ กรีดอยู่ยางได้กรีดบ่หลายเฮียน มีแห้งเห็ดบุมกำลังอันนี้เยอะ กำลัง <laughs> เอาเสียมขุดเอากล้า มันเอาเครื่องหยอดเอาเนี่ย ถ้ามันเป็นน้ำก็สิลกง่ายอยู่พี่น้องนี่มันเป็นอันนั้นฝนบ่ตก นั่นแหละ
แม่งปลูกลงไปเป็นก้อนมันซีดไปนั่นแหละ
เอาไปแม่มันสิลดแล้วเฮา
จับโยนจับโยนลงมา
กะว่าเอามือจกลงไปเอานี่ใส่โลดไหม พ่อบ่เบิดไห้นี่พ่อบ่ เขาก็ห่างห่างไห้นั่นมันเป็นบ่มาเกิดเขากับแม่จ้างเพิ่นถอนหญ้าให้เพิ่น สองคนมานะยายจิบกับยายจีก็ ปุ้งสิมาสามเขา เอาอยู่แม่บ่อันจ้างเพิ่นสามพร้อมโลดจ้างเพิ่นลกหญ้าหญ้ามันหลายปานนั้นบ่หำ ว่าใช้สามก็สิท้ายซุเบิ่งพี่น้องกำลังเอากานี่ กาหญ้ากาไว้กาไว้สองหม่องกับหม่องข่อยเก็บเป็นบักพริกบักเขียพุ่นละอันนั้นปูมุนเอาไปสามเบิดแล้วเดี๋ยวหม่องนี้ ได้ขุดแล้วพี่น้องลกก็ลกบ่ได้ดอก เสียมน้อยขุดเอา